มาแล้วจ้า ลูกค้ามารับแล้วเมื่อกี้เนาะ มากันอีกแล้วค่ะทุกคนว่าจะไม่ถ่ายก็อดใจไม่ได้เนาะนะคะโน่นนะคะ
น้องข้างๆก็ถ่ายคลิป
โอเคนะคะ ดกกิ่งหักนะคะโอ้ย
ดกกิ่งหัก
แล้วลูกคือแบบงามมาก ค่ะตรงนี้หยุมกันเอา 3-4 คนน่าจะได้คนละถังนะคะเพราะว่าดกจริงๆนู่นนะคะวันนี้มาในเสื้อเขียวนะคะ ชุดเขียวปากเขียวนะคะน้องปุ้ยนะคะ นะคะฝั่ง แม่บ้านจากเอลราโอ้ย ตรงนี้ข่อยจองเด้อ ก็นั่นแหละพอดีข่อยหันหน้าไปทางนี้พอดี แม่จองนะคะโอ้ย อุ้ยทำไมสีทำไมมันเขียววันนี้กล้องนู่นไงพอเราถ่ายวิดีโอปุ๊บเขาก็ได้เทตักนึงละ เป็นเวิ้งเลยอ่ะโอ้ยเยอะมาก มาค่ะเต็มกระบะแล้ว โอ้ยคอยดูว่ามันจะเต็มให้ไหมลูกใหญ่ด้วยนะคะเนี่ย เกือบค่ะอุ้ย เนี่ยเก็บ บางทีเก็บรีบไปหน่อยกิ่งไม้ก็มาเพียบเลยนะคะ นี่เราก็ทำความสะอาดมันเอาเก็บออก ลูกแตกก็มีนะคะทุกคนลูกเหี่ยวก็มี มีก้านก็มีนะคะแต่ช่วงนี้ก็คือมันก็สุกค่อนข้างเต็มที่ของมันแล้วแหละ อีกสักหน่อยหนึ่งก็จะเก็บสบายแล้วนะคะถ้า ใบมันค่อนข้าง ร่วงแล้วก็เหี่ยวแล้วก็สุกกว่านี้นะคะนะคะ ไม่เต็มค่ะไปเก็บอีกตักหนึ่ง มาจากทุกคน เมื่อกี้เทไปแล้วเนาะแล้วก็ไปเก็บอีกตักหนึ่งผ่านไป2 ชั่วโมงค่ะทุกคนได้แค่นี้จริงๆ1ถังกับอีก1ตักนะคะ เนี่ยค่ะฝนกำลังจะตกเนาะ มืดเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูท้องฟ้าเนี่ยค่ะ มองหาลูกยากเด้อที่นี่มันมืด <laughs> อุ้ยฝนสาด ฝนแรงฝนแรง ฝนแรงฝน สวัสดีทุกคนก่อนลูก สวัสดีทุกคนก่อนค่ะ
พูดกับฮานอย
เอไอติ ถ่ายวิดีโอลูก ก่อนเนี่ยก็จะเป็นบลูเบอรี่นะคะ เสียงดังจังเลยตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบลูเบอรี่ที่เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็รอลูกค้ามารับนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูเนาะ ล็อตนี้ค่อนข้างสวย ลูกค่อนข้างใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นตัวที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ นี่คือตัวที่เราเก็บมาจากป่านะคะ ก็คือเก็บ สาวมาเลยนะคะ เก็บมาจากป่า แล้วก็เราก็มาคัดให้มันสะอาด เราถึงจะขายได้ถังละ 50 ยูโรนะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ฝนตกก็คือวันพัก ผ่อนของเรานั่นเอง คือเราไม่ได้ออกป่านะคะทุกคน แต่ข้อเสียของฝนตกก็คือ มันจะทำให้ผลไม้แฉะนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้ก็คือผลไม้ที่เราไปเก็บมาเมื่อเช้านะคะ แล้วมันโดนฝน นะคะ เราก็ต้องเอามันมาตาก บ้านนี้ก็ยังไม่มีตะกร้าเหมือนเดิมค่ะทุกคนเนาะ ก็เอาตากไว้ในถาดแล้วก็เปิดแอร์พัดลมนะคะ เผื่อให้มันแห้งนะคะ ก็สักพักหนึ่งพอมันแห้งเดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดนะคะ เอาแรปเอาถุงแรปพี่เพลงมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เวลากี่โมงแล้วลูก5 โมงเท่าไหร่
ไม่รู้
5:30ดูนาฬิกาสิคะตอนนี้ก็เวลา 5:40 น.แล้วนะคะ เรานัดลูกค้าไว้ที่6 โมงเย็นนะคะ 6 โมงเย็นเดี๋ยวเราจะทำการใส่กระดาษแรปให้เขาหน่อยนะคะเผื่อมันเปียกมันอะไรอย่างนี้เนาะ ให้ทำอย่างนี้มาหันอย่างนี้เพราะว่าตัวนี้มันเป็น ฝั่งอันนั้นไงลูก ใส่เสียบเข้าไปข้างในอย่างนี้ ให้มันมีรูเปิดนิดนึงให้เขาสำหรับหายใจนะคะ ตอนเนี้ยโอเค3 ถัง เนาะ โอเค ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะเอาออกไปตั้งไว้นอกบ้านนะคะทุกคนเสียงไมโครโฟนน้องตูลี่ดัง เนี่ยค่ะ เอาไปตั้งไว้ข้างนอกบ้านให้เขาเห็นแล้วเขาก็จะมารับเอา ใกล้แล้วยังลูก เนี่ยนะคะก็ฝรั่งเขาก็มารับถึงบ้านเลยเนาะเรา บอกแค่บ้านเลขที่นะคะบอกว่าถนนอะไรซอยอะไรเดี๋ยวเขาก็จะขับรถมารับที่หน้าบ้านเลยแล้วก็จ่ายตังค์พร้อมเลยนะคะเดี๋ยวจะให้พี่เพลงยกออกไปข้างนอกนะคะ ทุกคน เก้าอี้สองตัวนี้หายแล้วนะคะลูกค้ามารับแล้วเนาะ100 ยูโรค่ะ2ถังเนาะ เขามารับ6 โมงเย็นเป๊ะนะคะ อีก1 นาทีจะ6 โมงเขาก็มานะคะเหลืออีกคนหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรารอก่อนนะคะ ทุกคนตอนนี้ฝนตกนะคะ เรากำลังรอลูกค้ามารับ บลูเบอรี่อีกถังหนึ่งของพวกเรานะคะ นู่นเอาไปเสื่องไว้ตรงโน้นค่ะ นะคะ ถังหนึ่ง
เนี่ยเขาจะบอกเพื่อนบ้านคนต่อไปให้มาสั่งกับเราอีก
ให้มาสั่งกับเราอีก
ถ้าเรามีของนะหนูคิดว่าเราคงไม่มีเพราะเก็บไม่ทัน
อ๋อ <laughs> วันนี้ได้เท่าไหร่
ได้150 บาท
150 ยูโรนะคะไปะเข้าห้องทีเนี้ยผู้จัดการคุณตา
เราจะนอนละ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้พวกเรา Timo Roosa ไทยฟินเหมือนเดิมค่ะ แล้วตอนไหนที่เราครบ 60,000 บาทนะคะ ก็เราก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ ว่าตาเนี่ยได้ค่าเครื่องบินนะคะ ที่บินมาเยี่ยมพวกเราที่ฟินแลนด์เรียบร้อยแล้ว และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเก็บเอาเงินเองเลยนะคะ เก็บให้ตาใส่กระเป๋านะคะ หอบเงินแสนกลับไทยกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ